อัดให้แน่น แต่มันก็ไหลไปเหมือนเดิม
นี่นะคะ นี่นะคะก็เป็นการถอยเข้าถอยออกนะคะเพื่อทดลองดูนะคะว่ามันจะเป็นหลุมไหม นะคะนี่นะคะ ก็เพื่อให้ดินหินมันเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ให้มันแน่นนะคะให้แน่นนะคะ เออ ระวังรถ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 อืม นี่นะคะอ่า นี่นะคะอ่ะ นี่นะคะก็เป็นการถอยเข้าถอยออกนะคะ เนาะเพื่อดูนะคะว่า อ่าตรงไหนแน่นตรงไหนแบบไม่แน่นนะคะยุบนะคะดินยุบนะคะเพราะฉะนั้นก็ นี่นะคะก็ ดูได้นะคะ ก็เดินเข้าไปนะคะก็ สบายแล้วนะคะนี่ทีนี้ไม่ต้องไม่ต้องกลัวแฉะแล้วนะคะ
ครับผมเดินสบายเลยครับทีนี้
นี่นะคะก็ โอ้โห
แล้วเดี๋ยวมันแห้งมันก็จะ
ใช่
แน่นนะคะ แห้งมันก็จะแน่นนะคะ
อ่าจะดำมานี่เลยนะนี่น้อย นี่น้อยไม่เห็นหน้าหลายวันคิดถึงจัง นี่นะคะนี่ถ้าเรา มองไปที่ถนนนะคะนี่น้อย
นี่ก็จะสวยมากนะคะ
<laughs> ไม่ไปเลยนะไม่ไปเลยนะ
เดินอย่างสบายเลยนะคะนี่
นี่นะคะเนาะ
จะไม่เฉอะไม่แฉะอีกแล้วนะคะ
แหมไม่ไปข้างนอกเลยไม่ไปข้างนอกคิดถึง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  อืม
ช่างพงก็ซ่อมนะคะทีนี้
นี่นะคะเนาะ
ที่มันไม่แน่นนะมันแฉะๆนะที่มันเป็นแบบว่ามันมันเป็นหลุมเยอะมันหลุมลึกไงตรงนี้
ตอนนี้นะคะก็ เราได้เดินมาดูแล้วนะคะ
มันหลุมลึกมาก
นี่ นี่นะคะ นี่ก็สบายแล้วนะคะไม่ ไม่แฉะไม่ยุบนะคะไม่เปื้อนโคลนนะคะตอนนี้ช่างพงก็เกลี่ยนะคะเกลี่ยเพื่อว่าตรงไหนที่ เป็นหลุมก็ตรงไหนที่ แข็งก็จะ เอาดินเอาหินลงมานะคะ นี่ นะคะก็ได้ใส่หินปูหินเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะปูหินเรียบร้อยแล้วก็ทำให้เดินแบบ สะดวกขึ้นง่ายขึ้นนะคะ ไป ค่ะเดี๋ยว วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะเราก็เดินกลับบ้านนะคะ เราไปดูนะคะหนูนานะคะหนูนาทำแผลให้คอลัมน์นะคะ ใส่ลำโพงนะคะใส่ลำโพง นะคะ อืม
ไปที่เขาแล้ว ละละละจะเข้าไปกระกระ
โอ้ แล้ว แต่มัน
อันสุดท้ายป่ะครับ
มัน
จะเอา อันมองหันมันอยู่ทางไหนอันที่สองบ่
แต่ถ้าใส่แล้วมันไม่โดนแผล
เอออันนี้เอาออกมานี่ก็ได้
มันเล็กมันเข้าไม่ได้
มันเนาะ
เอานี่ก็ได้อันสองนี่ ตัวมาซอยจับแน่พี่
ขยายอยู่
อืม
ตัวเร็วๆ
มามาไปต่อถือให้
กระล่ำกระล่ำไม่ไปลูกกระล่ำไม่ไป
มาจะถือให้
มาซอยจับแน่
กระล่ำอยู่อยู่อยู่ กระล่ำอยู่นะอยู่อยู่
เขารอมันแน่ขอประกล้ารอขอกล้าเฮ็
อยู่อยู่ลูกอยู่
มันก็จะไปอย่างเดียวเลย
ดซื้อๆนะขอประกล้ารอ
อยู่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อ่ะนี่น้อยนี่น้อย
เดี๋ยวน้องเมฆขยาย
กระล่ำ
ก็มา
นี่ออกมาให้
ไม่ไปลูกไม่ไป
นุนาพอเขาได้ยินเสียงพี่ก็ออกมา
เออ
นี่เขาก็ทำไม่ให้ปรับแล้ว
แต่ว่า เออ
ล่ำใส่นี่กันไว้นะ
พี่ก็จับอันนี้ก็ได้
นี่นะคะ
มีครอบอยู่ น้ำตาลเนี่ย
นี่นะคะ ก็จะหนีอย่างเดียวเลยนะคะ คอลัมน์นะคะเนาะพยายามจะช่วยนะคะ เพื่อไม่ให้เขาเกานะคะ เพื่อไม่ให้เกาแผล ถ้าเกาแผลนะคะ เดี๋ยวมันผ้าจะหลุดอีกนะคะ มันก็จะ
ถ้าบวมก็จะเปลี่ยนให้ไหม
ทำให้แผลฉีกอีกนะคะเนาะ
ถ้าบวมถ้าเขาเฮ็ดแน่นไป แต่ว่าอันนี้มันบ่แน่นดอก
อ๋อ
มามามันสิคุณผู้ชายหลายกว่า
อ๋อที่พันนี้
หัวเลยล่ะเออ
ใส่ใส่ล่ำใส่เข้าไปนะ
เออทุบเลยทุบเลย
ติดโอ้ติดแผลเขาอีก
เอาหูเขา เขาง่ายเยอะเขาง่ายเยอะ
ได้ไหม
อะไรนะ
ใส่นมเปรี้ยวตลอด ตัวจะเฮ็ดหูแหลมๆมาทางนี้
ติดแผลไหมล่ะ
เออ
เจ้าก็ได้ หมดละเนาะ
เอาเชือกมาใส่ที่นี่
เกิดมาใส่บัด
เอาโอเค
<laughs> ข้ามถนนระวังด้วยทีนี้
มันสิกัดเขาได้นะมาตรงไหน
นี่นี่นี่
อ๋อร้อย
แผลอยู่ข้อเอายามาใส่อีกก็น่า แผลอยู่ข้อล่างบ่เห็นเหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวเขางงเขาว่าเอ๊ะใส่อะไรให้เขา
กันไว้กันไว้
อืมเดี๋ยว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 
ล่ำจะได้ไม่ไป แงบแงบ
อ๋อทำแผลให้หมา
ไม่ต้องผูกแน่นมาก ก็พออยู่ โอเคไม่หลุดหรอกอยู่นะอยู่อยู่
โอเคอ่ะ อยู่อ่านี่นะคะน้องเมฆก็
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผูกให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่
น้องเมฆ
ก็จะเดินลำบากหน่อยนะ
น้องเมฆก็ใส่โทรโข่งให้ฟลัม
ใช่ <laughs> ถ้าถ้าเดิน
เพราะว่าเดี๋ยว
เรียบร้อยนะครับ
ถ้าเดินนี่ก็จะดูว่าเอ๊ะไหนรถไหนอะไรอย่างนี้แหละมองไม่ค่อยเห็นรถ
ถ้ามอง มองไม่เห็น ต้องดูก่อนว่าเขาจะใส่ได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ถอดออกเลย
ใช่ค่ะกลัวอย่างเดียวกลัวมองรถไม่เห็นเนาะ
ฟลัม
นี่นะคะ
ถ้าไม่ใส่โทรโข่งก็อย่างว่าเนาะ เขาก็จะเลียเป็นแผลอาจจะเกาแผลนะครับ
กระลำ กระลำเท่เดี๋ยวว่า
งั้น ไม่หายสักทีนะครับ
โอ้
ก็เลยใช้ระบบ
อัน
นี่นะคะหนูนาก็จะเป็นคนทำแผลให้ตลอดนะคะเนาะ
อันแผลโยข้างล่างพี่บ่ได้ใส่ให้ได้หล่ะรอมันนอนดี รอมันหงายอยู่นี่จักบาทเนี่ย
ใส่ตรงไหนล่ะหนูนา
เราเบตาดีนใส่อันนี้ไป
ถอดทำไม
<laughs>
รอมันหงาย
เครื่องตีเพี้ยแหละ
หงายหงายลูกหงายหงาย หงาย
ไม่ต้องใส่เยอะมันแสบนะหนูนา แสบไหม
ไม่เสียอยู่แต่ดินไม่เสีย โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ล่ำมันแฉะไปเลย
อ่าเดี๋ยวหายแล้วเดี๋ยวหายแล้ว
เชื้อ โอเคครับ
นี่นะคะ
เดี๋ยวหายแล้วครับนอนเลยนอนเลย นอนเลยคราวนี้
ระวัง ข้ามถนน
จ้ะ นมเปรี้ยวใส่อยู่ตั้งนานแล้ว
ทีนี้ยายซอจะหัวเราะ <laughs> ตอนแรกหัวเราะเปรี้ยวตอนนี้หัวเราะคอลัมน์แล้วตอนนี้
อืม
<laughs> นะคะก็เป็นการช่วยช่วยน้องหมานะคะเนาะเพราะว่าก็จะมีหนูนานะคะหนูนาพาไปดูน้องเมฆนะคะน้องโอ้นะคะลุงจิมมี่นะคะก็จะเป็นคน
กกอกสเตชันสวัสดีค่ะมาดูโทรโขงเอ๊ะใครอยู่ในโทรโขง ว้ายขอบคุณน้องเมฆนะคะพาน้องกอลัมอยู่ในโทรโขง
ที่ดูแลตลอดนะคะ
แม่เลยนอนเลยกิน
แต่
ใครมาให้อาหาร
ข้าวอิ่มแล้วนอนเลย
นี่นะคะแต่น้องเมฆก็จะเป็นคนจับตลอดนะคะเนาะ
น้องเมฆ ถ้าไม่มีน้องเมฆก็ทำไม่ได้นะคะ
หลับแล้วนะครับทีนี้
น้องโอ้ไม่อยู่ใครว่าอยู่ในโทรโขงแทนนมเปรี้ยวนี่ฮะ
สงสัยเหนื่อย สงสัยปี
<laughs>
สงสัยเหนื่อย
ทีนี้
อืม
ทีนี้ถ้าเห็นเห็นคอลัมน์ทุกคนก็บอกไอ้เปรี้ยว
ใครเอ่ยใครอยู่ในโทรโขงแทนนมเปรี้ยวนี่ฮะ
<laughs> โอ
ใครเอ่ยใค้รเอ่ยกอลัมนะคะ
ย น้องเนี่ย
เขาเกาคอค่ะ
เป็นบุญของเขามากๆเลยเนาะ
ค่ะ
หายแล้วทีนี้
เกาคอกินข้าวแล้วนะคะน้องเมฆให้ข้าวแล้ว
นี่นะคะ อืมได้ข้าวผัดด้วย
เออได้กินข้าวผัดแล้วก็
ลำก็
ของลุงพล
ยา
ใส่ยาเรียบร้อยแล้ว
นี่นะคะ
ทำแผล
นะครับ
เนาะ
ให้ใหม่แล้วจะได้เล่นเป็นเพื่อนนิกกี้นานๆลูก
นี่นะคะเนาะ อยู่ด้วยกัน
เพื่อนเกอของนิกกี้ ได้เล่นเป็นเพื่อนนิกกี้นานๆนะครับใช่ครับ
ทีนี้ก็รอดแล้วทีนี้นะคะเนาะก็น้องเขาก็ แผลก็ชะกันเหมือนกันนะคะ แผลใหญ่มากนะคะ
หายไวๆนะกอลัมเอ้ย
นี่นะคะ
เอานอนนอนนอน
กอลัมนอนซะลูกนอนซะ
ง่วงนอน <laughs> ระวังข้ามถนนเด้อที่นี่
วันนี้สิไปหาอะไรกัดเขาบ่ได้ได้บ้านนี้
<laughs>
<laughs> สู้เขาบ่ได้ได้บ้าน
ว้าวน้องเมฆก็ขยายโทรโข่งออกนะคะขยายให้ไปเป็นอีกไซส์หนึ่งเนาะ
อืม
พอกระล่ำก็โตโตตัวโตกว่านมเปรี้ยวนะคะแต่จะได้ไม่รัดคอมาก
โตกว่าอืม ใช่นี่นะคะก็
เพราะนมเปรี้ยวเขาไม่ได้มีแผลที่คอเนาะก็เลยใส่ไซส์ที่แบบว่าพอดีคอเขา
อืม
น้องเมฆขยายให้ขยายให้ออกมาอีก
งงสงสัยงง
ประมาณหนึ่งหนึ่งไซส์นะคะ
ใส่อะไรให้นี่
หนึ่งไซส์ก็สองนิ้วได้อยู่
งง
<laughs> นี่นะคะ
นะคะขยายออกมา
นี่นะคะก็
ตอนนี้ก็จะงงไปก่อนนะคะ
ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
จะถอดให้อีกทีหนึ่งตอนทำแผลใหม่เด้อคอลัมน์เด้อ
นี่นะคะ
นะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
ก็ดีใจด้วยเขาจะได้ไม่เกาเนาะ
ให้ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ
ถึงเกาก็จะไม่ต้องโดนแผลโดนนี่นี่ก็จะโดนที่โครงแทนเนาะ
ใช่